สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิมากร ดาปาน และเด็กนางสาวที่คำพรดาปาน เราเป็นฝาแฝดกันเกิดห่างกัน2 นาทีค่ะ เรามาเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นิสัยเราจะต่างกันค่ะ ก็คือแฝดคุณน้องก็จะ ทำได้ทุกอย่างแต่อาจจะขี้เกียจไปนิดนึงอะค่ะ
ฝ่ายคุณพี่อะ
<laughs> แต่คุณพี่ทำได้ค่ะ แต่บางครั้งก็ทำบางครั้งก็ขี้เกียจที่เหตุผลที่แม่ส่งมาเรียนนี้ก็คือ รู้สึกว่าประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ ด้านภาษาก็คือทางวิทยาลัยเขาดีอะค่ะ เพราะว่าเป็นภาษาโดยตรงของเขาเองอะค่ะ
อ๋อหนูมาจากสุราษฎร์มาจากอำเภออะไรนะ
มาจากอำเภอไชยาค่ะ
แล้วมาเรียนตอนนี้อยู่ชั้น
ปวช1ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วมาเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวชี้ให้ดูหอพักที่อยู่ก่อนนะ
อันนี้จะเป็นห1แล้วก็ห2ห3ห4หนูจะเป็นผู้หญิงอยู่ห2ห3กับห4จะเป็นผู้ชายอะค่ะ
อ๋อไกลๆนู่นผู้ชาย
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังว่ามาเรียนแล้วเป็นไงบ้าง พ่อแม่เห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงไหม
มาเรียนที่นี่ก็ดีค่ะพ่อแม่เห็นความเปลี่ยนแปลงจากนิสัยปกติเป็นคนเห็นแก่ตัวค่ะ แต่พอมาที่นี่คือ อาจารย์ครูบาอาจารย์ก็สอนให้เราอะร่วมมือกัน แล้วก็หัดมีความสามัคคีมีวินัยค่ะ ก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่ได้มาอยู่ที่นี่ตอน 14 วันที่เขาให้มาฝึกธรรมะค่ะ ให้มาฝึกปฏิบัติธรรม ก็คิดแล้วค่ะว่าเราจะอยู่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบปฏิบัติธรรมค่ะ แต่พอมาอยู่สักพักเรารู้สึกว่าตัวเองอะเปลี่ยนไปจากด้านที่พระอาจารย์อะไรสอนค่ะ
นิสัยไม่ดี
แล้วก็นิสัยไม่ดีแล้วก็เลยเปลี่ยนไปค่ะ ก็เลยมาอยู่ร่วมกับสังคมได้ค่ะ
ก็เราแล้วเราได้ปฏิบัติธรรมยังไงบ้าง
เราจะทำวัดเช้าตอนตี 5ค่ะ แล้วก็ทำวัดเย็นตอน6:30อะค่ะ
แล้วในชีวิตประจำวันเราได้ใช้พุทธศาสนายังไงบ้างคะใช้หลักพุทธยังไงบ้าง
ในชีวิตประจำวันเราได้ใช้หลักคือ การอยู่ร่วมกับคนอื่นก็ต้องมีความพูด การพูดวาจาให้ดีค่ะ แล้วก็การปฏิบัติจิตใจให้สงบค่ะ ก็ได้
ทะเลาะกัน
การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้มากขึ้นค่ะ